บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนผู้สูงอายุเตรียมรับเบี้ยยังชีพ 900 บาท เริ่มโอนมีนาคมนี้ ฟังรายละเอียดในคลิป กรมบัญชีกลางเริ่มโอนเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปีงบประมาณ 2567 ได้รับรวม 9 เดือนคนละ 900 บาท งวดแรกมีนาคม 2567 นี้ จ่ายเป็นรายไตรมาส วันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในเดือนมีนาคมนี้ กรมบัญชีกลางจะเริ่มจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปีงบประมาณ 2567 ตามมติของคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุที่ให้จ่ายในอัตรา 100 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 9 เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายน 2567 ด้วยจ่ายเป็นรายไตรมาส และกำหนดการจ่ายงวดแรกในเดือนมีนาคม 2567 นี้ค่ะ นางสาวทิวาพร ผาสุข รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า การจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ และโอนเงินผ่าน 2 ช่องทางได้แก่ 1 บัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น 2 บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์ ทั้งนี้นะคะ ผู้มีสิทธิ์ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ เช่นผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปี ที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้ สามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ